สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจานะครับ พบกัน วันศุกร์ ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับ ในวันนี้พบกันในเรื่องของบุตรศิรานะครับ ยังอยู่ใน บทที่ 6 อยู่นะครับ บทที่ 6 ในหัวข้อวันนี้ก็บอกว่าการอบรมสั่งสอนให้มีปรีชาญาณนะครับก็กลับมาพูดถึงปรีชาญาณอีกนะครับ ซึ่งเราได้พูดไปแล้วปรีชาญาณนะครับ ความหมายยังไงพี่น้องก็เข้าใจไปบ้างแล้วนะครับ ข้อ 18 นะครับก็ยาวเลยจนกระทั่งถึง วันนี้จะพูดไป หัวข้อนี้นะครับจนกระทั่งถึง ข้อที่ 37 เลยนะครับ มี บันทึกไว้อย่างนี้นะครับปรีชาญาณในหนังสือบุตรศิลาการอบรมสั่งสอนให้มีปรีชาญาณทำยังไง บอกว่าลูกเอ๋ยจงเลือกหาการอบรมตั้งแต่วัยเยาว์ แล้วท่านจะพบปรีชาญาณจนถึงวัยชรา จงเอาใจใส่ดูแลปรีชาญาณดังชาวนา ที่ไถหว่านพืช และจงรอคอยผลดีของปรีชาญาณท่านจะเหน็ดเหนื่อยเพียงชั่วครู่เพื่อปลูกฝังปรีชาญาณ แล้วในไม่ช้าท่านจะได้กินผลของปรีชาญาณปรีชาญาณเข้มงวดมากกับคนโฉดเขลา คนโง่อยู่กับปรีชาญาณได้ไม่นาน ปรีชาญาณเป็นเสมือนก้อนหินหนักที่ใช้ทดลองกำลัง คนโง่จะทิ้งไปในไม่ช้าเพราะปรีชาญาณ มีความหมายสมกับชื่อ น้อยคนนัก จะเข้าถึงปรีชาญาณได้ ลูกเอ๋ยจงฟังเถิดจงจดจำคำตักเตือนของเราไว้ อย่าละทิ้งคำแนะนำของเรา จงยอมให้ปรีชาญาณ ใช้ตรวนล่ามเท้าของท่านไว้เถิด จงปล่อยให้ปรีชาญาณเอาปลอกมาสวมคอของท่านไว้จงก้มลงรับแอกของปรีชาญาณแบกไว้อย่าขัดเคืองที่ปรีชาญาณล่ามท่านไว้ จงเข้าหาปรีชาญาณดุสุดจิตใจ จงเดินตามทางของปรีชาญาณสุดกำลัง จงตามรอยเท้าแสวงหาปรีชาญาณและปรีชาญาณจะแสดงตนแก่ท่าน เมื่อพบปรีชาญาณแล้วก็อย่าปล่อยให้หลุดไปในที่สุดท่านจะได้พักผ่อนกับปรีชาญาณและปรีชาญาณจะกลายเป็นความยินดีสำหรับท่าน โซ่ตรวนของปรีชาญาณจะเป็นเครื่องป้องกันแข็งแรงสำหรับท่าน ปลอกคอที่ปรีชาญาณสวมใส่ให้ท่านจะเป็นเสมือนอาภรณ์รุ่งโรจน์ แอกที่ปรีชาญาณให้ท่านแบก จะเป็นเสมือนเครื่องประดับทองคำ โซ่ตรวนที่ปรีชาญาณล่ามท่านไว้จะเป็นเสมือนเชือกสีม่วงแดง ท่านจะสวมปรีชาญาณเป็นอาภรณ์รุ่งโรจน์จะสวมปรีชาญาณเป็นมงกุฎและนำ ความยินดีแก่ท่าน ลูกเอ๋ย ถ้าท่านปรารถนาท่านจะได้รับการสั่งสอน ถ้าท่านเอาใจใส่ท่านจะเฉลียวฉลาด ถ้าท่านรักที่จะฟังท่านก็จะได้เรียนรู้ถ้าท่านเงี่ยหูฟังท่านจะมีปรีชา ท่านจงไปอยู่ในกลุ่มของบรรดาผู้อาวุโส ถ้าผู้ใดมีปรีชาก็จงเข้าไปอยู่ใกล้ชิดกับเขา จงยินดีฟังพระวาจาทุกคำของพระเจ้า อย่าปล่อยให้สุภาษิตที่ปรีชาญาณหลบหนีท่านไปที่มีปรีชาญาณนั้นหลบหนีท่านไป ถ้าท่านเห็นคนเฉลียวฉลาดจงรีบไปพบเขาแต่เช้าตรู่ให้เท้าของท่านเหยียบธรณีประตูของเขาจนสึกกร่อน จงไตร่ตรองธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงเอาใจใส่ปฏิบัติตามบัญญัติของพระองค์อยู่เสมอพระองค์จะทรงบันดาลให้ใจของท่านเข้มแข็งและท่านก็จะได้รับปรีชาญาณดังที่ท่านปรารถนา ครับพี่น้องยาวสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าเนื้อหาสาระก็สรุปได้ว่า ปรีชาญาณนั้นบอกไปแล้วนะครับปรีชาญาณนั้นคือความเฉลียวฉลาดความรอบรู้ และก็บางทีบางครั้งก็หมายถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าเองนั่นเองนะหมายถึงสิ่งที่จะนำชีวิตของเราให้ก้าวเดินไปในหนทางที่ถูกต้องของทางที่เหมาะสมนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่เราจะได้รับปรีชาญาณมานั้นเราต้อง พยายามต้องใช้ความพยายามนะเราต้องออกแรงต้อง ให้ชีวิตของตนเองนั้น แสวงหาปรีชาญาณเต็มความสามารถของเรานะซึ่งคือต้อง พยายามในแต่ละวันนั่นเองนะมันจะลำบากไหมลำบากแน่นอน มันไม่มีสิ่งใดที่ได้มาโดยสบายเพราะฉะนั้นการเรียนรู้การ ฟังปรีชาญาณคือฟังเสียงพระเจ้านั่นเองเนี่ยนะแล้วก็ปฏิบัติตามเนี่ย จึงต้องอาศัย การออกแรงอาศัยชีวิตของเราที่เราจะต้องดำเนินไปในแต่ละวันในโลกนี้นะครับแล้วก็เมื่อเราผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาต่างๆเราอดทนเราพยายามขยันหมั่นเพียรจนถึงที่สุดแล้วเราจะได้รับสิ่งนั้นนะเราจะมีความรู้เราจะมีปรีชาญาณพูดง่ายๆคือเราจะมี พระเป็นเจ้าอยู่เคียงข้างเรานั่นเองแล้วก็เป็นบุญของเราที่เรามีพระเป็นเจ้าอยู่เคียงข้างเราก็จะสามารถพาชีวิตของเรานั้นให้ก้าวหน้าเจริญไปนะครับเป็นศิษย์ของพระองค์ในฐานะที่เป็น คริสตชนเป็นเพื่อนพี่น้องของกันและกันนะครับเพราะฉะนั้น คำว่าปรีชาญาณเนี่ยต้องอยู่ในหัวใจของเราเสมอว่าเราต้องพยายามเราต้องออกแรงไม่ได้มาง่ายๆนะต้องออกแรงต้องพยายามเพราะเราอยู่ ในโลกมนุษย์เนี่ยเรายังมีข้อบกพร่องอยู่เรามีความอ่อนแออยู่และถ้าเรามีปรีชาญาณจริงๆที่แท้จริงเราจะสามารถเอาชนะความอ่อนแอเอาชนะ ความไม่ดีต่างๆในชีวิตของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องขอให้เราทุกคนนะครับ ได้พยายามที่จะ สนใจในแต่ละวันแต่ละเหตุการณ์แต่ละสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนั้นให้รู้จักไตร่ตรองรู้จักที่จะพิจารณาถึง ความรักของพระเป็นเจ้าถึงพระพรของพระเป็นเจ้าที่แท้แล้วปรีชาญาณนั้นก็คือเป็นพระพรที่พระเป็นเจ้าจะประทานให้กับชีวิตของเรานะนั่นคือพระองค์จะให้เรามีส่วนในชีวิตของพระองค์นั่นเองนะความเฉลียวฉลาดที่เรามีสติปัญญาที่เรามีหรือความรอบคอบที่เรามีคุณธรรมความดีต่างๆเหล่านั้นจะก่อร่างสร้างตัวเราให้เข้มแข็งให้มั่นคงและพร้อมที่จะมีชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีกับคนอื่นพร้อมที่จะเป็นประจักษ์พยานถึงความรักของพระเจ้าในโลกนี้นะครับ ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด